ผมชื่อโอนพดล มันไม่สำคัญหรอกว่าผมจะชื่ออะไร แต่สิ่งที่ผมกำลังจะพูด คุณไม่ควรมองผ่าน เงินถูกย้ายมาอยู่ในมือถือ มันเป็นระบบดิจิตอล มันเป็นระบบออนไลน์ ทุกคนต้องเรียนรู้ระบบออนไลน์ ทุกคนต้องเรียนรู้วิธีการหาเงินผ่านโลกออนไลน์ ต่อให้คุณไม่ทำนะครับ ยังไงโลกก็เปลี่ยนคุณเอง ต่อให้คุณไม่ทำโลกก็จะเปลี่ยนตัวคุณเอง คุณลองดูสิฮะ ตอนนี้เงินมันถูกย้ายมาอยู่ในมือถือ คุณไปไหนมาไหน คุณไม่ต้องพกเงินแล้ว คุณไม่ต้องถือเงินไปแล้ว คุณแค่มีมือถือคุณไปที่ไหนก็ได้ เหมือนกันแตงโม คุณรู้จักแตงโมใช่ไหมฮะ คุณเดินไปที่ตลาดคุณก็ซื้อแตงโม แต่น้อยคนนักที่จะเรียนรู้วิธีการปลูกแตงโม เงินออนไลน์ก็เหมือนกันครับ เงินออนไลน์มีอยู่จริงครับ แต่ทุกคนไม่เรียนรู้ที่จะหาวิธีการจับเงินออนไลน์ มันแปลกนะครับ แตงโมที่คุณไปซื้อวันนี้ มันไม่ได้ถูกปลูกขึ้นมาวันนี้แน่นอนครับ เงินออนไลน์ก็เช่นกันครับ คุณจะถึงคุณจะไปหาเงินออนไลน์ได้ คุณต้องเรียนรู้วิธีการที่จะไปหาเงินออนไลน์